ฟังเรื่องของนวัตกรรมจากฝั่งของนักวิชาชีพกันไปแล้วนะคะ นักวิจัยทีมต่างๆเขาก็พยายามคิดค้นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ที่จะมาพัฒนาให้เรื่องของการกู้ชีพกู้ภัยนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แต่เดี๋ยวในช่วงนี้เราไปฟังความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปกันก่อนค่ะว่า ถ้าประเทศไทยเกิดภัยพิบัตินะคะ เขาอยากจะให้มีนวัตกรรมกู้ชีพกู้ภัยอะไรบ้าง เดี๋ยวไปลองฟังกันดูค่ะ
เอออยากให้มีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่อง robot กู้ภัยอะครับอย่างที่ตุรกีที่แผ่นดินไหวมีอาคารถล่มเนี่ยถ้าเกิดมี robot กู้ภัยเนี่ยมันก็จะมีการลดความเสี่ยงของตัวนักกู้ภัย ถ้าเป็น robot กู้ภัยสามารถเข้าได้สแกนหาได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องการจราจรมากกว่านะครับเลนเฉพาะกู้ภัยไม่มีเลย สร้างเลนสักเลนหนึ่งอยู่ข้างๆรถไฟฟ้าเพื่อที่จะให้วิ่งได้สะดวก อย่างเช่นดับเพลิงอะไรเงี้ยฮะ อาจจะสร้างสะพานสักสะพานสองสะพานเพื่อให้ได้วิ่งง่ายสะดวกมากขึ้น
อยากให้มี การใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ของอุปกรณ์นะครับ เพื่อมาทดแทนพลังงาน น้ำมันหรือเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ไฟฟ้า
ผมอยากให้มีแอปพลิเคชันที่สามารถติดตามตัว ประจำตัวของแต่ละคนนะครับ เพื่อเวลามีภัยพิบัติอะไร ถ้าสมมติว่าตึกถล่มแล้วติดอยู่ในซอกตึกหรือว่า คนหายอะไรเงี้ยได้ตามตัวได้ครับ
อยากได้เกี่ยวกับระบบการสื่อสารนะครับ เวลากู้ภัยในเขาหรือในป่าเนี่ยครับ บางทีการสื่อสารเนี่ยมันเข้าไม่ถึงครับ อย่างเราจะติดต่อกับคนข้างล่างเนี่ยครับ บางทีก็ การสื่อสารมันเข้าไม่ถึงนะครับ
เป็นไงคะคุณผู้ชมแต่ละคนก็คือโอ้โหอยากให้มีเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ที่ทันสมัยในการเข้ามาช่วยกู้ชีพกู้ภัยให้กับประชาชนทั่วไปลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด มาถามพี่ยอดของเรากันบ้างค่ะพี่ยอดคะจากประสบการณ์ที่ทำมาโอ้โหตั้งแต่พวกหนูยังไม่เกิดกันเลย จนมาถึงตอนนี้พี่ยอดคิดว่าอยากให้มีเทคโนโลยีอะไรเข้ามาเป็นตัวช่วยให้กับนักกู้ชีพกู้ภัยได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพบ้างคะ
ผมอยากส่งกำลังใจให้ทุกทุกทุกคนที่กำลังคิดค้นนะครับ แต่ผมถ้าตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยผมอยากเน้น
ค่ะ
นวัตกรรมที่ ช่วย ช่วยชีวิตแบบสมมติว่าคนที่ถูก ถูก เหตุเกิดเหตุแล้วแล้วเขา
อืม
เหมือนเหมือนกึ่ง เอ อี ดี เครื่องกระตุกหัวใจเนี่ยผมผมชอบมากสำหรับเป็นการ
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันคนที่เสียไปแล้วแล้วกลับขึ้นมาได้ผมอยากให้เป็นนวัตกรรมที่อำนวยความสะดวกให้กับการกู้ชีพหรือการฟื้นคืนชีพมาให้มากที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ทุกวันนี้เราได้เห็นทางทีมกู้ภัยเนี่ยเราเรามีแค่นี้เพราะว่าภัยบ้านเราเนี่ยมันยังไม่ได้ไม่ค่อยได้เจอภัยใหญ่ๆบ่อยเราเลยมันไม่สามารถมาเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐาน สมมติว่าสมมติเราซ้อมแผนเนี่ยว่าซ้อมแผนเราซ้อมแบบนี้นะไฟมันเกิดอย่างนี้อันนี้แต่เวลาเกิดเหตุขึ้นจริงๆ
ค่ะ อืม
มันไม่ได้เหมือนไม่ได้สำเร็จรูปเหมือนกับที่เราซ้อม
อ่
ครับ
นะครับ
า
มันจะต้องไปปรับเอาหน้างาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการกู้ภัยเนี่ยผมว่าเรากู้ภัยไทยหรือทุกทีมของประเทศไทยที่เวลาเกิดเหตุขึ้นแล้วเรามารวมกันเนี่ยเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งมากนะครับ เรามั่นใจด้วยว่าเราแต่ถ้ามีเครื่องมือที่ทันสมัยที่มีอยู่เนี่ยผมว่ามันเพียงพอ แต่ผมอยากได้ความฝันก็คืออยากได้อุปกรณ์เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมที่ในการกู้ชีพ
ยื้อชีวิตกู้ชีวิตนะ
กับผู้ที่ประสบภัยครับ
อืม
อืม
ผู้ที่ที่ประสบภัยแล้วเขาสูญเสียเนี่ยถ้าเขาเราสามารถฟื้นเขากลับมาได้ให้ให้เยอะๆ
อืม อืม
ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราฝันที่สุดเลยครับ
อ่าเพราะแน่นอนว่านักกู้ชีพก็ไม่อยากให้ใครเสียชีวิตถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
พอทำมาเคสนี้แล้วรอดก็ happy กลับ
ใช่ครับ
เออ
บ้านอืม
ใช่ครับ
แล้วอย่างอาจารย์ล่ะคะอาจารย์คิดว่ามีนวัตกรรมอะไรที่เป็นไปได้ที่จะสามารถเข้ามาช่วยให้ยุคนี้เนี่ยเรื่องของการกู้ชีพกู้ภัยมันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นคะ
ครับ โอ้จริงๆถ้าถ้าเป็นมุมอย่างเมื่อกี้พี่ยอดบอกแล้วว่าของของบ้านเราไม่ค่อยได้ใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแพลตฟอร์มหลายประเทศเลยที่เขาไม่ได้เจอเองแต่พยายามคิดแก้ไขปัญหาในอิสราเอลเองในเยอรมนีเนี่ยก็เริ่มมีการใช้ข้อมูลแบบจากดาวเทียมครับมีการส่งเป็น
ค่ะ อืม
satellite เริ่มมาดูในเรื่องของการที่บอกว่าถ้าเป็นเรื่องไฟป่าตรงไหนมีโอกาสที่มันจะไหม้บ้าง มีตัวสตาร์ทอัพบางบริษัทที่เริ่มเหมือนที่เมื่อกี้พี่ยอดบอกก็ทำเป็นเหมือนแบบว่าเก็บภาพเข้ามา แล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่เป็นพวก augmented reality ที่สะท้อนว่าถ้าเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นจะเป็นยังไง แต่ว่าความน่าสนใจอันนึงถ้าเกิดสมมติว่ามันจะเป็นไปได้ก็คือน่าจะเอาอันเนี้ยมาส่งให้กับประชาชนทั่วๆไป แล้วให้เขามีความตระหนักว่าเขาว่าควรจะต้องมีการเตรียมความพร้อมเอ่อ
อืม
ส่วนหนึ่งเป็นหลักด้วย ไม่งั้นถ้าเรารอกู้ภัยอย่างเดียวเนี่ยงานกู้ภัยก็จะเยอะจนเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราบอกว่าเรามีเทคโนโลยีตัวหนึ่งทำให้คนเห็นได้ว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น เราในฐานะของประชาชนควรจะเตรียมตัวยังไงอย่างที่บอกอุ้ยถ้าเจอเหตุการณ์เราควรจะรีบพาคนออกไปนะ ถ้าเจอไฟไหม้แบบนี้เราควรจะทำแบบนี้นะ
อืม
แล้วก็ทำให้คนเหมือนตระหนักกับเตรียมความพร้อมตลอดเวลา ผมว่านั่นก็น่าจะเป็นส่วนที่น่าจะดีที่สุด เพราะสุดท้ายเราคงรอให้ให้คนมาช่วย ตลอดคงไม่ได้ อย่างน้อยถ้าดูแลตัวเองขั้นพื้นฐานได้ดีก็ก็น่าจะดีกว่า
อืม นะคะ
อย่าลืมติดตามชมรายการ NIA Live Update ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนเวลา หนึ่งทุ่มนะครับ
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NIA Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะ กดเลย